นางกุสุมาลวตี ศิริโกมุทอดีตผู้สมัครสวเผยค่ะว่าวันนี้เดินทางประสานมายื่นหนังสือให้นายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในเรื่องที่กำกับดูแลเรื่องเขากระโดงซึ่งก่อนหน้านี้ตนได้ยื่นไปแล้วแต่มายื่นอีกเพราะกลัวว่าจะไม่ทันเกมของเขาค่ะเนื่องจากได้ดูการให้สัมภาษณ์ของนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าเป็นพ่อเมืองจะปรับอะไรก็ไม่กลัวแล้วปรับ 500,000 ก็สามารถจ่ายได้สบายจึงมองว่าประเด็นนี้ถ้าไปตามเกมเขาที่ขุดหลุมไว้เช่นให้การรถไฟไปฟ้องกรมที่ดินฟ้องศาลปกครองมันไม่ถูกต้องไม่ถูกจุดจริงๆแล้วใช้ม.61 ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อออกโฉนดเพื่อจะทำให้เขากระโดงอยู่ในความครอบครองของคนบางคนหรือกลุ่มบางกลุ่มซึ่งมีประชาชนรวมอยู่ด้วยหลายร้อยครอบครัวตรงนี้เขาจะเอาประชาชนเป็นตัวประกันสิ่งที่จะทำให้คว้าน้ำเหลวที่ตนมองเห็นคือม.60 ของพรบที่ดินที่ระบุว่าเป็นที่สาธารณะไม่สามารถออกโฉนดได้และม.61 คือสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยสมัยนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรัฐมนตรีก็เคยมีอดีตอธิบดีกรมที่ดินลาออกเพราะมองว่ามันไม่ถูกต้องที่จะใช้ม.61 และจะเป็นการฉ้อฉลตามกฎหมายจึงอยากฝากไปยังรัฐมนตรีว่าขอให้เพิกถอนคณะกรรมการที่ตั้งมาในสมัยนั้นออกไปเลยและลงโทษตามมาตรา 157 เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม